บ่มีเงินค่ารถ จะเอาเงินค่ารถให้พัน
เบิ่งพี่น้อง ข่อยบ่มีเงินค่ารถกลับบ้าน ถ้าพี่น้องข่อยจะเอาอันค่ารถให้ 1,000
ฝากบอกท่านพี่เด้อ มื้อนี้บ่มีเงินค่ากลับบ้าน บ่ให้เมียกลับเด้อ
บ่ดูใจดีบ่พี่น้องข่อย โอ้ย FC FC พี่น้องข่อย ข่อยสิกลับบ้านก่อน วันนี้พี่น้อง FC เป็นห่วง ย่านข่อยบ่มีเงินกลับบ้าน เพิ่นเลยสิเอาเงินให้เติมน้ำมันพี่น้อง
เอาเงิน
โอ้ย ใจดีนะ พัน
กลับบ้าน
ว้าย พี่น้องเอาเงิน
กลับบ้านเราโอนเงินเด้อ คนละพันเด้อ
คนเอาเงินให้ว่า แต่ว่าขี่ฮอดไสก็ฮอดนั่นแหละพี่น้อง พายเซ่ พวกเงินกีบเนี่ย เพิ่นเอาเงินให้อันตั้งหลายพันเท่าไหร่ก็
วันนี้เก็บให้เติมน้ำมันรถ
จักพันนับบ่เด้อ
มาซื้อเบียร์
บ่
ซื้อเบียร์ลาว
พันก็เด้อ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ข่อยได้เงิน 7,000 พี่น้อง แต่ว่าน้ำมันจักสิไปฮอดไส ฮอดไสเขาก็จอดเบิ่งหั่นแล้วพี่น้อง เอาเงินให้ใจดีดี FC ข่อยมาเบิ่งดีดีดี นี่จะคนที่เงินให้ ขอบคุณหลายๆ ขอบใจหลายๆ ไปก็เด้อพี่น้องวันนี้